สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่เกี่ยวข้องกับดาวเสาร์แล้วก็ดาวราหูค่ะ วันที่ 23 สิงหาคมนะคะ อีกไม่กี่วันนี้แล้ว จนถึงปีหน้าเลยวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะคะสองถ้วยยังไงก็ต้องขึ้นนะนะคะ โอเค ดาวทั้งสองดวงนี้นะคะ เสาร์กับราหูมาอยู่คู่กัน แล้วก็เล็งลัคนาราศีสิงห์เนี่ยในรอบ 150 ปีเต็มเลยนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ 150 ปีเต็มนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าทุกลัคนาราศีเนี่ย Lover นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน โดยเฉพาะชาวสิงห์กับชาวกุมภ์นะคะ เพราะว่าดาวทั้งสองดวงนี้ทั้งเสาร์แล้วก็ราหูเนี่ยมาเล็งแล้วก็มาทับลัคนา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงโอกาสจังหวะสำคัญในการเปลี่ยนแปลงในการเริ่มต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินแล้วก็ความรัก ไพ่ไม่เคยเปิดให้กับชาวสิงห์แล้วแบบไพ่มันปังขนาดนี้นะคะ มันเป็นไพ่ของจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งเลย งานเงินความรัก connection นะคะ เครือข่ายสังคม หน้าที่การงานใหม่ๆ โอกาสประตูบานใหม่ให้กับชีวิตค่ะ เดี๋ยวอลิสขอเปิดอีก 5 ใบนะคะ จะได้มาพูดทีเดียวนะ โอเค ดาว เสาร์กับราหูนะคะ เมื่อก่อนเนี่ย ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวประจำทั้งลัคนาราศีมังกรแล้วก็ราศีกุมภ์นะคะนะ แล้วมันมาเปลี่ยนนะคะ ราศีกุมเนี่ยเพิ่งมาเปลี่ยนเป็นดาวราหูค่ะ ไม่ใช่เพิ่งอ่ะก็เปลี่ยนมานานแล้วนะคะ แต่ว่าหมายถึงว่าเปลี่ยนจากเสาร์เป็นดาวราหูนะคะ เรือนที่ 7 เรือนปัตตนิของคุณเนี่ย อันนี้ชาวสิงห์นะคะ ชาวกุมภ์นะคะ จะมีเลข 7 กับเลข 8 นะคะ 23 สิงหาจนถึง 13 กุมภาพันธ์นะคะ เล็งลัคนาราศี ในรอบ 150 ปีเต็ม เรือนที่ 7 เนี่ย เรือนปัตตนิเนี่ยเป็นเรือนเกี่ยวข้องกับอะไรนะคะ เป็นเรือนเกี่ยวกับคู่ครองนะคะ คู่ชีวิต หุ้นส่วนทางธุรกิจ คู่แข่งศัตรูที่เปิดเผย การเจรจาการเซ็นสัญญา การร่วมมือนะคะ ภาพลักษณ์นะคะ ที่คนรอบข้างมองเรามาได้นะ โอเค ขออีก 3 ใบนะคะ จะได้มาพูดทีเดียวนะ ชาวสิงห์นะคะ สี่ไม้เท้า ความสำเร็จ เป็นผลดีมากกว่าผลเสียอยู่แล้ว บอกเลยนะคะ 70% เนี่ยเป็นผลดีมากกว่าผลเสียค่ะ โอเค เอาด้านไหนก่อน เอาด้านความรักก่อนละกัน เพราะว่าใบแรกขึ้นมาเนี่ยมันคือ2ถ้วยนะคะ ถ้วยคือความรักนะคะ ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะ มีไพ่เกี่ยวกับความรักเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างที่จะหลายใบ แล้วมันเป็นไพ่ที่ดีหมดเลยนะ มีไพ่2ถ้วย มีไพ่ Lover มีไพ่ของ3ถ้วยนะคะ มีไพ่ของ4ไม้เท้า เด็กถือถ้วยเนี่ยครึ่งหนึ่งมันเป็นไพ่เกี่ยวกับความรักนะคะ ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างค่ะนะดาวเสาร์หลายคนนะคะ ทั้งชาวสิงห์กับชาวกุมเนี่ยจะกลัวแบบมันมาเล็งอีกแล้วนะคะ มันจะเป็นความอึดอัดหรือเปล่านะคะ การเลิกลาอย่างเงี้ยนะ หรือว่าจุดจบความสัมพันธ์ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเสาร์กับราหูตอนนี้มันมาอยู่คู่กัน ถ้าเป็นเสาเดียวๆ คุณอาจจะมีความอึดอัด แล้วก็ไม่ไหวกับสถานการณ์ที่คุณกำลังที่คุณเคยพบเจอความอึดอัดความมีอุปสรรคเอางี้นะคะ แต่ว่าเมื่อเสาร์กับราหูเนี่ยมันเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ทั้งคู่ เป็นดาวตรีเทพทั้งคู่ ดาวตรีเทพเนี่ยจะมีอยู่3ดวงเนาะ พฤหัสบดีนะคะ สิงห์แล้วก็ไม่ใช่สิงห์ขอโทษค่ะ เสาร์แล้วก็ราหูนะคะ เสาร์กับราหูเนี่ยเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ คู่มิตรใหญ่เนี่ยจะมีอยู่4ดวงด้วยกัน 4 คู่นะคะ คู่นี้เนี่ยจะใหญ่ที่สุดมีพลังมากที่สุดอยู่แล้วนะคะ ความรักเกี่ยวกับด้านคู่ครองนะ ดาวเสาร์เนี่ยจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันจริงจังมากยิ่งขึ้น มีการขยับขยายเอาคนโสดก่อนนะคะ คุณได้เจอจะได้เจอความสัมพันธ์ที่มันจริงจัง มีคนเข้ามาบางคู่เนี่ยถึงขนาดที่ว่า คิดถึงเรื่องการแต่งงาน การมีครอบครัว การย้ายที่อยู่กันเลยนะคะ มีไพ่เนี่ยของ2ถ้วย หมายถึงว่าการได้เจอคนรักพบรักนะคะ Lover เนี่ยเป็นการศึกษานิสัยใจคอไพ่4ไม้เท้าเนี่ยมันคือไพ่ของพิธีแต่งงานนะคะ ความหมายเด่นหลัก คุณกำลังที่จะได้พบเจอแบบความสัมพันธ์ความรักที่ทำให้คุณสบายใจนะคะ3ถ้วยเนี่ยอาจจะบอกว่ามันมีหลายความหมาย3ถ้วยนะ มาจากการแนะนำของเพื่อน คบกันแบบเพื่อนไปก่อนนะคะ หรือว่ามีความคิดทัศนคติบางอย่างเนี่ยที่คุณรู้สึกว่ามันเข้ากันได้นะคะ แต่ว่าอาจจะมีความแตกต่าง แต่ว่ามันมีดาวราหูเข้ามาด้วยเนี่ย อาจจะมีความแตกต่างทางด้านพื้นเพ นะคะ นับถือศาสนาที่ต่างกัน มีเชื้อชาติที่ต่างกัน หรือว่ามีอายุนะคะ มันมีความแตกต่างกันบางอย่าง แต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเกื้อกูลกันนะคะ แบบหยินหยางเลยจนทำให้คุณเนี่ยถึงขั้นว่าอยากที่จะอยู่กับคนคนนี้นะคะ แต่ลิสบอกก่อนนะว่าดวงดาวมีความสำคัญก็จริงในปีนั้นๆ มีเกณฑ์ที่จะได้พบ แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะได้พบเจอนะคะ เพราะว่าอย่างไรเสียเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากกว่าก็คือ ดวงตอนเกิดนะคะ จุดเกิดของคุณ ดาวมีอะไรมาทับลัคนาราศีหรือว่าดาวคู่ครองของคุณเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งไหน อยู่ในตำแหน่งมรณะหรือเปล่า อยู่ในตำแหน่งวินาศหรือเปล่าแบบนี้นะคะ แต่ว่าโดยภาพรวมๆเนี่ย ถ้าในปีนี้เนี่ยนะคะ ถึงปีหน้าเนี่ย ชาวสิงห์ชาวกุม มิถุนนะคะ แล้วก็ธนูเนี่ย ใครที่เกิดใน4ลัคนาราศีนี้เนี่ย จะมีเกณฑ์ที่จะได้แบบพบเจอเนื้อคู่คู่ครองมากกว่า มีเปอร์เซ็นต์มากกว่าลัคนาราศีอื่นๆนะคะ ส่วนสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยความสัมพันธ์ไม่ได้น่าห่วงเท่ากับ2ปีครึ่งที่ผ่านมามันจะเป็นแบบ อาจจะมีเรื่องบางเรื่องเข้ามาทดสอบความสัมพันธ์คุณได้แต่ว่ามันเป็นการทดสอบที่ว่าคุณจะมีความหนักแน่นมากยิ่งขึ้นปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาทดสอบชีวิตคู่ของคุณเนี่ยมันจะจูงมือผ่านกันไปได้อาจจะมีเรื่องบางเรื่องทำให้คุณเข้ามาเครียดด้วยนะคะแต่ว่าเชื่อว่ามันไม่ได้เครียดเหมือนกับ2ปีครึ่งที่แบบพอเครียดแล้วหาทางออกไม่เจอรู้สึกว่าชีวิตมันแบบมันดาวมันเซ็งมันเหนื่อยล้านะคะแต่ตอนนี้มันจะมีแรงฮึกเหิมในการที่จะต่อสู้อุปสรรคเพราะว่าดาวราหูเนี่ยซึ่งเป็นดาวประจำตัวของลัคนาราศีกุมนะคะเป็นดาวที่มาจากเรือนปัตตนิเนี่ยเล็งลัคนาราศีคุณในรอบ18ปีนะคะส่วนในด้านของธุรกิจนะคะในด้านของการงานอย่างเงี้ยดาวทั้งสองดวงนี้นะคุณอาจจะได้ร่วมหุ้นนะคะทำสัญญาเกี่ยวกับธุรกิจใหม่ๆนะคะสิ่งใหม่ๆเข้ามาเพราะว่ามีไพ่1ไม้เท้าเนี่ยหมายเลข1ไม่ว่าจะเป็น1เหรียญ1ถ้วย1ดาบนะคะหมายเลข1เวลามันขึ้นมาหรือ1ไม้เท้าเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นนะคะประตูบานใหม่ของด้านนั้นๆ1ไม้เท้าเนี่ยไม้เท้าคือการงานหน้าที่ภาระความรับผิดชอบเพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ขยับขยายไปสู่งานใหม่ใครต้องการเริ่มต้นงานใหม่นะคะหรือว่าใครสมัครงานอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าต้องการทำสิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับสายงานทั้งหมดอาจจะมีผู้คนเข้ามาชักชวนคุณให้มาทำอะไรร่วมกันได้ มีไพ่3ถ้วยเนี่ยตามมาจากไพ่1คทาค่ะมันหมายความว่ายิ่งคุณเนี่ยพบปะผู้คนมากหน้าหลายตาเท่าไหร่การเดินทางมากเท่าไหร่นะคะจะนำโอกาสใหม่ๆทางด้านการงานหรือว่าการใช้ชีวิตเหมือนประตูบานใหม่มาเปิดสู่แก่ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยมีคำถามว่าแล้วถ้างานฉันมันดีอยู่แล้วความรักก็ดีการเงินก็ดีมันจำเป็นต้องเปลี่ยนไหมมันก็ไม่ได้จำเป็นต้องเปลี่ยนหมายความว่าถ้าใครเนี่ยรอคอยโอกาสนี้จะเอาช่วงไหนดีนะต้องการที่จะย้ายงานแล้วนะคะต้องการที่จะเริ่มต้นความรักใหม่ๆหรือว่าต้องการที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเองวางแผนเพื่อตัวเองในระยะยาวเนี่ยโอกาสนี้นะคะมันไม่ได้มากันง่ายๆทั้งดาวราหูแล้วก็ดาวเสาร์เนี่ยเล็งลัคนาราศีในรอบ150ปีเต็มอย่างนี้ค่ะนะดาวเสาร์เนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยนะคะต้องเผชิญกับ คู่แข่งทางธุรกิจได้นะคะมันมีเรื่องให้เข้ามาปวดหัวอยู่แล้วแหละแต่หมายความว่าถ้าคุณฝ่าฟันไปได้นะมันจะเป็นการประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะ เสาร์กับดาวราหูมาอยู่คู่กันเนี่ยมันจะเป็นจังหวะที่ทำให้คุณอาจจะมีการเซ็นสัญญาเริ่มโครงการบางอย่างโปรเจกต์บางอย่างนะคะที่ใหญ่นะคะหรือว่าที่สำคัญในระยะยาวได้นะดาวเสาร์ทำให้คุณมีความแบบรัดกุม พลังงานของดาวดวงนี้เนี่ยมันเหมือนกับทำให้คุณต้องมีความอดทน มีระเบียบวินัย แต่เป็นความสำเร็จในระยะยาวนะคะ ราหูเนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเป็นแรงผลักดันทำให้คุณกล้าที่จะเปลี่ยน อยากที่จะเสี่ยงนะเพราะฉะนั้นดาวสองดวงนี้เนี่ยมันจะเป็นดาวที่เกื้อหนุนกันมากกว่ามาฉุดรั้งกันเองนะคะ ถึงได้บอกว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ทำให้คุณมีความกล้าแล้วก็มีความอดทนที่จะนำไปสู่ความสำเร็จค่ะ ต้องมีข้อระวังนิดนึงนะคะ ราหูเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องงานนะ ระวังเรื่องแบบสัญญาแอบแฝงอะไรที่มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนเซ็นนะคะ เอกสารก่อนการลงทุนร่วมหุ้นหรือว่าชักจูงผู้คนอื่นเข้ามาร่วมหุ้นอย่างเงี้ยคุณจะต้องศึกษาผู้คนเหล่านั้นให้ดีซะก่อนมีคนมากหน้าหลายตาอยู่แล้วนะคะ เข้ามาพบเจอคุณเนี่ยมีไพ่3ถ้วยขึ้นมาค่ะ ต้องระวังเนี่ยมีไพ่2ดาบนะคะ ก่อนการตัดสินใจทุกครั้งนะคะ ศึกษาให้ดีซะก่อนทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เข้ามาการงานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ สัญญานะคะ ทางธุรกิจค่ะ Hanged Man นะคะ Hanged Man กับ3ดาบเนี่ยระวัง เรื่องเดียวนะคะ Hanged Man เนี่ยระวังเรื่องสุขภาพนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ย มันทำให้คุณต้องมีภาระมากยิ่งขึ้น การเดินทางราหู การเดินทางมากยิ่งขึ้นนะคะ เหมือนชีพจรลงเท้ามากยิ่งขึ้น ระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ Hanged Man ส่วน3ดาบเนี่ยมีเรื่องเตือนสำหรับคนที่มีปัญหาในด้านความรักแบบมันไม่ไหวแล้วนะคะ มันอาจจะเป็นทางเลือกให้คุณจะต้องตัดสินใจไปสู่ชีวิตใหม่นะคะ คือดาวสองดวงเนี้ยมันคล้ายๆว่าเข้ามาแล้วทำให้คุณเนี่ย จะต้องตัดสินใจเป็นเหมือนกับหัวเลี้ยวหัวต่อในชีวิตเป็นจุดหักเห ไม่ซ้ายก็ขวาไม่ว่าจะเป็นการงานถ้าคุณแบบทำงานที่นี้มาแล้วแบบโหทำงานสายตัวแทบขาดเลยเงินก็ไม่มีเงินชักหน้าไม่ถึงหลังมันอาจจะเป็นทางเลือกให้คุณต้องตัดสินใจไปสู่งานที่มันดีกว่าแล้วมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยก็คือไพ่สี่ไม้เท้านะคะโอกาสใหม่ชีวิตใหม่ที่ดีเข้ามาในด้านความรักแบบนี้คือถ้าคนไม่ไหวจริงๆนะถ้าคนแบบรักกันดีก็คือไม่ได้มีปัญหานะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันคาราคาซังมันเนิ่นนานแล้วเป็นความรักที่ทำให้คุณทุกข์นะคะมากกว่าสุขอะแบบ80ฉันทุกข์20ฉันมีความสุขเนี่ยช่วงเนี้ย ดาวสองดวงนี้อาจจะกดดันคุณทำให้คุณเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง นะคะได้ถ้าดาวเสาร์ทับอย่างเดียวนะคุณก็จะมีความอดทนแต่อดทนแบบทุกๆไปนะคะแต่พอราหูมันมาเล็งด้วยเนี่ยฉันอยากที่จะเปลี่ยนฉันกล้าตัดสินใจฉันมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นอยู่ดีๆความคิดเปลี่ยนแปลงหักเหนะคะพลังงานที่ขึ้นมา10ใบนะจะบอกว่า มันเป็น พลังงานที่ดีมากกว่าไม่ดี 70 อ่ะมันดีนะคะ ส่วนไพ่เนี่ย2ดาบ Hangman กับ 3 ดาบเนี่ย มันเหมือนกับอยากที่จะให้คุณเนี่ยตัดสินใจกับบางเรื่องในชีวิตของคุณเพื่อไปสู่หนทางที่มันดีกว่ามากกว่าที่มันจะเป็นไพ่เสียนะคะ ต้องดูพลังงานภาพรวมด้วยนะ เรื่องสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องการเงินค่ะ มีไพ่3เหรียญขึ้นมา มีไพ่1ไม้เท้านะคะ แล้วก็มีไพ่3ถ้วยนะคะ หลายใบที่ขึ้นมาอย่างนี้ทางด้านการเงินเนี่ย รายได้ที่เด่นสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงครึ่งปีหลังจนถึงปีหน้าเลยเนี่ย มาจากการร่วมหุ้นลงทุนนะคะ ข้อแรกนะ ดาวเสาร์เนี่ยจะทำให้คุณมีรายได้ที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ ดาวราหูจะพาโอกาสการเงินเนี่ยจากคนที่ต่างวัฒนธรรมต่างสีผิว ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาตินะคะ หรือว่างานใหม่งานที่คุณไม่เคยทำมาก่อน แล้วคุณต้องการที่จะริเริ่มนะคะ หรือว่าเป็นการเงินที่มาจากการเซ็นสัญญาในระยะยาวได้นะคะ การซื้อทรัพย์สินร่วมกัน การ ลงทุนร่วมหุ้นกับบุคคลอื่นๆนะคะ หรือว่าเป็นมาจากคู่ครองได้นะ เพราะว่าดาวราหูเนี่ยยังไงเสียก็มาจากเรือนคู่ครองของคุณ แล้วดาวเสาร์เนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อก่อนเนี่ย ลัคนาราศีกุมเนี่ยมีดาวเสาร์เป็นดาวประจำลัคนาราศีนะคะ อาจจะได้เงินมาจากคู่ครองคู่ support นะคะ เพราะมีไพ่ Lover เนี่ยขึ้นมาด้วย ตามจากไพ่3เหรียญนะคะ หรือว่าจากการแบบลงทุนร่วมหุ้น มีโครงการร่วมกันกับคู่ครองทำอะไรร่วมกัน มีรายได้พิเศษได้เช่นเดียวกันนะคะ 3เหรียญเนี่ยจากการลงทุนร่วมหุ้น รายได้พิเศษอย่างที่คุณไม่เคยทำมาก่อนนะคะ หรือว่าเป็นแบบงานใหม่ไปเลย มีไพ่1เหรียญ1เหรียญเนี่ยนะอ๋อขอโทษค่ะ เด็กถือเหรียญ มีเด็กขึ้นมาถึง2ใบนะคะ มีเด็กขึ้นมาเนี่ยหมายถึงว่าสิ่งใหม่ที่คุณแบบต้องการที่จะเรียนรู้ ต้องการที่จะเริ่มนะคะ เหมือนเด็กอะยังไม่รู้อะไรมากมาย คุณไม่เคยทำสิ่งนี้มาก่อน ธุรกิจนี้ไม่เคยทำนะคะ อาจจะมีคนชักชวนมา เพราะมันมีไพ่3ถ้วยเนี่ยเป็นถ้วยที่ดีมากเลยนะคะ มีคนชักชวนให้คุณมาทำอะไรร่วมกัน แล้วคุณอาจจะต้องมีการศึกษา ด้วยนะคะ กับการลงทุนร่วมหุ้นนั้นๆนะคะ แต่อย่างที่บอกอย่าหุนหันพลันแล่นนะคะ โอเค ขอไพ่นะคะ มีไพ่4ถ้วยขึ้นมาค่ะ โอเค ไพ่ใบสุดท้าย คิงถือเหรียญเนี่ยนะคะ การเงินที่ประสบความสำเร็จ การเจรจาที่ประสบความสำเร็จ หรือว่าการทำอะไรบางอย่างแล้วมีผลในระยะยาวนะคะ โอเคค่ะ เป็นไพ่ที่ดีนะคะ มากกว่าไม่ดีลิสบอกเลย แต่ก็มีข้อเตือนอย่างที่ว่าไปนะคะ โอเคค่ะ วันนี้จบแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ขอบคุณค่ะ